วันนี้นะครับเราจะมาสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายและทายคำกันนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังหาเกมไว้เล่นสนุกๆนะครับ ในระหว่างการเล่นกิจกรรมนันทนาการ หรือว่าเป็นกิจกรรมไว้ใช้ในองค์กรนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำเกมนี้ออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเกมของเราที่เราจะสร้างกันนะครับ ก็คือการเปิดแผ่นป้ายนั่นเองนะครับ คลิกเพื่อเปิดแผ่นป้ายนะครับ แล้วก็ดูรูปด้านหลังนะครับ แล้วก็มาทายคำตอบกันว่าเป็นรูปของอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในทุกๆครั้งนะครับที่มีการเปิดแผ่นป้ายนะครับ ก็จะมีการนับจำนวนด้วยนะครับ ว่ามีการเปิดแผ่นป้ายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเซตคำตอบไว้แบบนี้ เมื่อทายถูกนะครับ ก็จะแสดงเป็นรูปภาพเต็มนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปสู่หน้าของการเปิดแผ่นป้ายในข้อถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีการจำนวนนะครับ บอกจำนวนแผ่นป้ายนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตัวแผ่นป้ายก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็จะมากขึ้นแล้วแต่ที่เราจะมาตั้งค่าในเกมของเรานะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่ปึ๊บเสร็จแล้วตอบคำถาม ถ้าตอบผิดนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ตอบผิดลองอีกครั้งแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าตอบถูกล่ะ ปึ๊บ ก็จะแสดงเป็นรูปภาพเต็มนะครับ นี่ ถัดจากนั้นนะครับ ก็จะมีการสรุปสกอร์ด้วยนะครับ ว่าในการตอบคำถามนี้เราเปิดแผ่นป้ายไปแล้วกี่รูปนะครับ แล้วก็ทายถูกทายผิดเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ก็จะมีการจัด ranking เป็นแบบนี้เลย นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ว่าเจ้าเกมนี้เราจะสร้างกับมันได้ยังไงบ้าง อย่างเช่นเคยครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ตัว Template ในการสร้างตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไว้ใน description นะครับ ทุกคนก็มาเลือกกดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับ ก็มาถึงกดที่ลิงก์นะครับ เราก็จะมากด use template ด้านบนขวามือนี้ครับ ใช้ template นี่นะครับ ในหลาย ๆ EP นะครับ ที่เราได้จัดทำตัวแอปพลิเคชันผ่านตัว Google Apps Script นะครับ ก็ครั้งนี้เราก็จะมาสร้างเกมกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ย มันสร้างได้ด้วยเหรอ ใช่ครับ มันสร้างได้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถทำกับมันได้อีกหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากได้แอปพลิเคชันแบบไหน เรามาลองคุยกันดูนะครับ ว่ามันสามารถทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับ โอเค เราก็จะมากดตรง extension นะครับ แล้วก็มาที่ Apps Script นะครับ เมื่อมากดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดที่ Deploy ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่ New Deployment ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เลือกตรง Who has access ตรงนี้เป็น anyone นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับเข้าถึงตัวแอปตัวนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด Authorize Access ครับ เลือกที่อีเมลของเรา ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็มากดที่ Advanced ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ล่างสุดนะครับ Go to CP17 Jigsaw Game นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กด Allow ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการสร้างตัวแอปตัวเกมของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะเอาตัว URL ตัวนี้นะครับ กด Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Copy ไปแล้วก็มาลอง test กันดูนะครับ ว่าตัวเกมนี้มีการใช้งานได้แล้วหรือยังนะครับ กดเข้าไปโอเคนะครับ ก็ในการเริ่มต้นนะครับ ทุกคนเข้ามานะครับ ในตัวหน้านี้ก็คือจะยังไม่มีการตั้งคำถามนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างคำถามขึ้นมาก่อนนะครับ เราถึงจะใช้งานตัวนี้ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาที่ตัว Google Sheet ของเราก่อนนะครับ มันจะมีชีตหลักๆนะครับอยู่ 3 อันนะครับ ในส่วนของ Setting นะครับ แล้วก็ Question คือคำถามนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของการจัดสกอร์นะครับ เวลาทุกคนเข้ามานะครับ ก็กดลบออกไปได้เลยนะครับ เหลือไว้แต่แค่ header อย่างเดียวพอนะครับ แล้วก็ในส่วนของ question ก็ลบออกนะครับ เหมือนกัน โอเค ส่วน setting นะครับ ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอเค เมื่อเราลบมาแล้วนะครับ ก็กลับเข้าไปสู่ที่เกมของเรานะครับ กด refresh ไป1ทีนะครับ โอเค เราเคลียร์ข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเอาตัวนี้นะครับ ในหน้า setting นะครับ มันก็จะบอกว่าตัวนี้ slash exec นะครับ แล้วก็ copy มาส่วนท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางใส่ทับด้านหลังสุดตรงนี้เลยนะครับ ทับ exec นะครับ วางไปแบบนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าของตัวแอดมินนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการ setting ข้อมูลต่างๆนะครับโอเค แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะถามหารหัสนะครับ ในการล็อกอินเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ รหัสเราเอามาจากไหนนะครับ แล้วก็เอามาจากตัวหน้า setting นะครับ อันนี้ผมตั้งรหัสไว้เป็นแบบนี้นะครับ โอเค US โอเคครับ เรียบร้อย กดล็อกอิน โอเค หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้า setting ของตัวเกมของเราทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับ ว่าเราอยากใช้คำพูดแบบไหนสำหรับในส่วนต่างๆนะครับ เราก็มาสามารถแก้ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่นะครับ โอเค รวมถึงตัวรหัสผ่านด้วยนะครับ รหัสผ่านแล้วก็มาแก้ได้จากตรงนี้อย่างเช่นผมเอาง่ายๆแล้วกันแอดมินนี่ผมตั้งอย่างนี้ แต่ผมแนะนำนะครับตัวรหัสผ่านนะครับ ควรจะเป็นข้อความนะครับ มีข้อความด้วย มีตัวหนังสือด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วเราก็มากดเซฟเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซฟเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หรือว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าตอบถูกเราต้องการจะแสดงข้อความไหมนะครับถ้าต้องการ อย่างเช่น เก่งมาก นี่นะครับเซฟ โอเค แบบนี้ก็คือเซฟเสร็จสิ้นแล้วนะครับ รวมถึงสีอะไรต่างๆ เราก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน background ตอนเริ่มต้นเป็นสีชมพูอ่อน Save Color โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เป็นสีนี้ โอเค เรียบร้อยอันนี้ผมสาธิตคร่าวๆนะครับในการเปลี่ยนสี แล้วก็เราจะเอารูปภาพเข้าจากตรงนี้นั่นเองนะครับ กด choose file นะครับ แล้วเราก็มาหารูปภาพนะครับ พอเรากดเลือกรูปภาพแล้วนะครับ เราก็จะมากดที่ตรง คำตอบนะครับ ว่าเราต้องการจะให้คำตอบนี้เป็นอะไรนะครับผม ให้คำตอบเป็นตัว A แล้วกันนะครับ และ grid size นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ 5x5 6x6 7x7 และ 8x8 นะครับ ก็ 5x5 ก็จำนวนการเปิดจิ๊กซอว์ก็จะน้อยลงนะครับ การเปิด 1 รูปก็จะใหญ่ นี่ อันนี้ 5x5 ก่อนแล้วกันนะครับ กด add question นะครับ รอสักครู่ในการอัปโหลดรูปตัวนี้นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ รูปภาพตัวนี้นะครับ ก็จะถูกอัพขึ้นไปอยู่ในตัว Google Drive ของทุกคนเองนะครับ อย่างแบบนี้ โอเค ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว 1 อัน นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ การทดสอบก็คืออยู่ในลิงก์ที่ไม่มีตัว อะไรเอ่ยเพจเท่ากับแอดมินนะครับ ลองดู เสร็จแล้วนะครับมันในหน้าแรกนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาสู่ในหน้าของการถามชื่อนะครับ ที่เราจะใช้ ในการตอบคำถาม กดปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็มาจะเข้ามาสู่ในหน้าตัวจิ๊กซอว์เรา นะครับ เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเปลี่ยนตัวสี background นะครับ มันก็จะเป็นการไล่ gradient นะครับ ผมเลือกสีชมพูสีขาวแบบนี้ โอเค ผมเลือกเปิดรูปนี้ โอเค ลองตอบซิ ปึ๊บนี่ตอบผิด ลองอีกครั้ง อันนี้เปิดอีก ตอบผิด นี่โอเค ลองตอบแบบถูกต้อง ปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะบอกเก่งมากตามที่เราพิมพ์ข้อความไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการให้แสดงอะไรก็กดลบออกไปได้เลยนะครับ อันนี้เราเปิด2แผ่นป้ายนี่โอเค เราก็จะได้เป็นที่1นะครับ เพราะเราเล่นคนแรกนั่นเอง นะครับ นี่กดดูคะแนนอีกทีนึง เป็นแบบนี้ โอเค แล้วถ้าเราอยากจะ เพิ่มเข้าไปอีก นะครับ เราก็จะกลับมาดูในตัว URL ที่เป็นตัวนี้นะครับ /exec อะไรเอ่ยเท่ากับ admin ถ้าเรากลัวลืมนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ใน Google Sheet นะครับ กลับมาที่ตรง admin ตรงนี้นะครับ นี่ส่วน admin มันก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับ รหัสผ่านสำหรับหน้า admin นี่ ตัวนี้ ทับ exec อะไรเอ่ย นะครับ เท่ากับ admin นั่นเอง โอเค เราลองเพิ่มอีกสักทีซิเมื่อกี้รหัสผ่านเป็น admin นะครับ โอเค เราโหลดข้อมูลสักพักหนึ่งอันนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ไหนลอง ทำให้ กริดละเอียดขึ้นซิ ข้อ 2 ผมตอบ B แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็รอการอัปโหลดนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเรามาลบข้อมูลจากในตัว Google Sheet ตรงนี้ก็ได้นะครับ question ตรงนี้กด delete ลบออกไปนะครับ ในสกอร์ก็เคลียร์ได้จากการเข้ามากด delete ในตัว Google Sheet นะครับ อันนี้หรือว่าเราจะมาลบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อัพไป2อย่าง โอเค ปึ๊บลองมาดูที่เกมของเรากัน โอเคครับ ใส่ชื่อ โอเค ลองเปิดแผ่นป้ายครับปึ๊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 บ นี่โอเค แบบนี้ โอเค แล้วก็ ตอบคำถามปึ้งเก่งมาก แต่อันนี้นะครับขอเน้นย้ำว่าการตอบคำถามนี้จะต้องพิมพ์ให้เหมือนกันถูกต้องทุกประการนะครับ ดังนั้นตัว คำถามเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเป็นประโยคนะครับ เพราะว่าการเป็นประโยคนี้จะตอบคำถามให้ตรงได้ 100% นี้จะค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้าจะหาก็อย่างเช่นว่าในรูปนี้คือใครของชิ้นนี้คืออะไร เป็นประมาณนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ นี่ตัวนี้ก็คือ 8x8 นะครับ ก็จะตัวที่เปิดก็จะเล็กลงเป็นแบบนี้ แบบนี้ โอเค ส่งคำตอบ โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเกมในการเปิดแผ่นป้ายนะครับ ก็เอาไว้เล่นกันสนุกสนานนะครับ เป็นกิจกรรมนันทนาการระหว่างการจัดการอบรมหรือการเล่นกิจกรรมเพื่อแจกของรางวัลอะไรต่างๆนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทุกคนก็ยังคอมเมนต์ขอการทำแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าทำอะไรต่างๆที่จะช่วยให้งานของทุกคนเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ผมก็หวังว่านะครับว่าผมจะช่วยทุกคนได้นะครับ